เป็นอีกหนึ่งคู่นะฮะที่หลายคนจับตามองก็คือคู่ของคุณบอยปกรณ์นั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็พี่เฟย์นั่นเองค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้เขาไปออกสัมภาษณ์คู่กัน
ฮะ ยังไงสุดแล้วคือ
หลายคน
ยังไง
หลายคนต่างถามว่าเมื่อไหร่จะอัพสถานะ
เออ
ขึ้นไปอีกระดับมาฟังเสียงกันเลยดีกว่า
เออ ครับผม
เรากรีดนิ้วดูสิครับว่ามันโล่งขนาดไหน
ไม่งั้นถามคุณเฟย์ถ้าถามเรื่องแต่งงานเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
อันนี้ก็เปิดแอร์แล้วเนี่ย มันก็ต้องเป็นความพร้อมของทุกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้เวลาศึกษากันไปเรื่อยๆก่อนจนมันถึงจังหวะที่เหมาะสมมันก็เกิดขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการแต่งงานบางทีผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแค่ของเฟย์ด้วยมันก็เป็นเรื่องของรวมครอบครัวทั้งสองฝั่ง
คือทั้งคู่อ่ะเขาก็บอกว่าไม่ได้รีบอะไรกันก็เดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งเนาะแล้วพี่บอยเขาก็แบบเหมือนแย้มประมาณว่าเอ๊ะคู่ไหนจะแต่งงานก่อนในกลุ่ม
อ่า อืม อาจจะเป็นคู่ของอเล็กโบเมลดาหรือเปล่าเขาหวานฉ่ำอะไรอย่างงี้เอ
หวานมากแต่เขาบอกว่าคนนี้ที่แบบว่าน่าจะคนสุดท้ายพี่เกร
อ อืมคุณเกรทวรินทร์อ่ะคือวาเลนไทน์ปีหน้าให้มีคู่ก่อนนะฮะคุณเกรทฮะ
ซวรินทร์ ใช่ค่ะ
แต่อีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนจับตามองคือเรื่องอะไร
เรื่องของพี่สาวเฟย์ก็คือฟาง
อืม ครับ
นั่นเองค่ะหลายคนก็ต่างจับตามองเอ๊ะฟางกับพี่ว่านเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยหวานคู่กันนะ
อ่า
แบบดูแผ่วๆเนาะเขาเลิกกันหรือเปล่า
อืม
ซึ่งก็มีการถามเฟย์ไปแต่เฟย์เขาก็บอกว่าให้ไปถามทั้งสองคนดีกว่าแบบเพราะด้วยความที่ว่าต่อให้เป็นพี่สาวน้องสาวเนาะแต่เขาก็ไม่ได้เข้าไป
เออ ทั้งสองคนเออ อืม
ไปถามในเรื่องของสถานะของกันและกันแต่เห็นล่าสุดเมื่อเช้าพี่ว่านเขาแบบอัพ
อืม อ่า อัพรูปออกมา
โปรไฟล์แบบเศร้าๆนิดนึงแบบเหมือน เศร้าๆอ่ะลองไปดู
เออเอาเป็นว่าให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายแล้วกันแล้วก็เรื่องนี้จะชัดเจนยังไงต้องรอให้ทั้งคู่นั้นออกมาเป็นคนตอบด้วยตัวเองนะฮะ
ค่ะ ใช่จ้ะ